ยินดีด้วยจ้า เปิดตัวคู่รักคู่ใหม่ของวงการ พระเอกนางร้ายเหมาะสมกันที่สุด เปิดตัวคบหาดูใจกันอย่างเป็นทางการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ของพระเอกช่องเจ็ด อย่างแชปวรากร กับนางร้ายหน้าสวยอย่างไอซ์อริชนันท์ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม ทั้งคู่ได้เปิดร้านอาหารใหม่ร่วมกันย่านพระรามเก้า พร้อมทั้งให้สัมภาษณ์เรื่องหัวใจตอนนี้ด้วยว่า แชปเราก็ไปขอพ่อแม่เขาแล้ว คุยกับเขาไม่มีการทะเลาะกันเลย เดทแรกพาเข้าวัด แสดงความเป็นคนดี เราอยากให้ความชัดเจน เลยบอกคุณแม่ คุณแม่ก็บอกว่าแล้วแต่ลูก บอกคุณพ่อคุณแม่ว่าผมขอดูแลต่อนะ จริงๆไม่ต้องขอหรอก แต่ผู้หญิงทุกคนต้องการความชัดเจน ไอซ์ เราประทับใจนะ วันนั้นเขาทำเซอร์ไพรส์เราในวันเกิด นัดพ่อแม่เรา นัดเพื่อนสนิทเราด้วย เราชอบคนทำงาน เขาขยันจริงๆ เขาอายุน้อยกว่า แต่มีความเป็นผู้ใหญ่ กินเด็กเราจะเป็นอมตะ แชป เราคบกันด้วยความเข้าใจ ถ้าคนอยากเจอกัน เราก็จะหาเวลามาเจอกันจนได้ ยี่สิบ นาที คุยกันแล้วแยกย้ายก็เคยมีนะ ถ้าเราอยากเจอใครจริงๆ สิบ นาที ยี่สิบ นาที เราก็อยากเจอ ไอซ์ เราไม่ได้มีความงอแงเลย เราเข้าใจกันหมด แชป ตอนนี้เรากำลังเร่งสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะเราไม่อยากให้เขารอนาน มันคือชีวิตคนคนหนึ่งเลย ไอซ์ พอเราคุยกับเขามาสักระยะหนึ่ง เราก็ต่อไปยาวๆ เราช่วยกันทำงาน เป็นกำลังใจให้กัน เราจะบอกเขาเลยว่าไม่กดดันเลย เราฝากไข่ก่อนหน้านี้แล้ว เรากลัวเขาเครียด